พี่กอล์ฟกับน้องโย
เลยเหรอ
เริ่มเนาะเริ่มเนาะพ่อเบลยกสูงหน่อย ถ่ายใครนั่นน่ะ
ว้าว
อ่ะ 5 4 3 2
เหมือนเราทำผิดเลยอะเหมือนเราจะมาแถลงการอะไรสักอย่าง
พี่กอล์ฟครับกับ The Rebound วันนี้
เอาล่ะ
ใช่ครับเอาล่ะ
ครับนี้เพื่อเธอครับเป็นไงบ้างครับ
โอกาสนี้
อะไรนะคะ
ซีรีส์เรื่องนี้ครับเป็นไงบ้างครับ The Rebound
อ่า พี่ก๊อฟพาทักทายสวัสดีทุกคน
ก็สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก๊อฟธันวรินทร์สุขพิสิทธิ์ก็นำทีมนะคะน้องๆจากซีรีส์เรื่อง The Rebound เกมนี้เพื่อนายนะคะ
The Rebound
ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีใจนะคะแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่ คือเป็นซีรีส์เรื่องนี้เราซุ่มทำกันมาอย่างยาวนาน แล้ววันนี้ก็จะเป็นวันที่นะคะจะได้ออกสู่สายตาประชาชนนะ
มาก
จะได้ออกสู่สายตาแฟนๆของมินปิงนะของน้ำมนต์ของแฟรงค์ของทุกๆคนก็เลยตื่นเต้นนะฮะแต่ก็มั่นใจนะฮะมั่นใจว่าซีรีส์ The Rebound เกมนี้เพื่อนายเนี่ยจะต้องโดนใจทุกคนแน่นอนเพราะเรามั่นใจในทั้งคุณภาพนะฮะแล้วก็หลายๆอย่างที่พวกเราเนี่ยจัดเตรียมมาเป็นอย่างดีเพื่อให้ซีรีส์เรื่องนี้ปังๆค่ะ
เอ
เนื้อเรื่องหรือเรื่องราวมันจะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงครับพี่กอล์ฟสำหรับเรื่องนี้
เนื้อเรื่องหรือเรื่องราวเดี๋ยวให้พี่โยเล่าดีกว่าพี่โยเป็นคนเขียนบทเรื่องนี้ค่ะ
ครับ เรื่องนี้นะครับคือพี่โยกับพี่กอล์ฟเป็น Executive Producer นะครับก็ขอบคุณวิวOriginal นะครับที่มอบหมายให้ทาง Audis นะครับเป็นผู้ผลิตเรื่องนี้คือเรื่องนี้ตั้งต้นเป็นวายที่เป็น Original นะครับคือไม่มีบทมาก่อนแล้วก็เกิดจากไอเดียของทางวิวอยากทำซีรีส์วายที่แตกต่างไปจากวายทั่วไปก็มีการตั้งต้นว่าอยากทำซีรีส์วายที่เป็นบาสเป็นตัวตั้งต้นว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็เรื่องราวก็จะเป็นเรื่องราวของทีมบาสโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งครับซึ่งนำโดยกัปตันเซน
ปิงกัปตันเซนกัปตันเซน
<laughs> กัปตันเซนคือน้องปิงเนี่ยนะครับก็กำลังจะถูกยุบชมรมภายใน1ปีแล้วก็สถานการณ์คือเขาต้องทำชมรมนี้ให้เข้ารอบให้ได้เพื่อที่ว่าจะทำให้ชมรมนี้ได้อยู่ต่อซึ่งก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ตัวกัปตันเซนเนี่ยต้องไปหาทีมมาร่วมทีมกันแล้วก็ต้องหาโค้ชที่อาจจะต้องเก่งมากซึ่งก็คือได้โค้ชมาก่อนนะครับคือได้พี่ชินชินวุฒิเนี่ยนะครับซึ่งเป็นอดีตแชมป์บาสเก่าแล้วก็
พี่ชิน
ที่หันหลังให้กับวงการบาสไปแล้วด้วยปมอะไรบางอย่างแล้วก็ไปควานหาคนที่เป็น ตำแหน่งเขาเรียกว่าตำแหน่ง PM
ไม่ใช่ PF
PF
PF <laughs> เขียน บทเอง
power forward เป็น power forward ครับ
เขียนบทเอง <laughs> PF คือ power forward คือคนที่สามารถที่จะเก่งตำแหน่ง rebound ก็คือตำแหน่งที่จะแบบว่าเปลี่ยนแต้มหรือเปลี่ยนเกมได้นะครับก็คือจะเป็นน้องริวนั่นเองนะครับก็คือเล่นเลยน้องมีนนั่นเองที่เข้ามาร่วมทีมแต่ในเกมการแข่งขันนี้มันดันมีความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนที่มีเบื้องหลังอะไรกันมาก่อน
จบแล้ว
จบแล้วจบได้ EP แรกจบแล้วฮะ
teaser ตอนไม่ต้อง
น้องมีน้องปิงไหม
ครับผมโอเค
ครับผมก็
ริวหรือคุณเซนก่อน
ริวกับเซน
ครับก็รู้สึก ผมปิงนะครับรับบทเป็นเซนนะครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ ตื่นเต้นมากๆนะครับที่ได้มาเล่นเรื่องนี้กับพี่มีนเป็นเรื่องที่3แล้วนะครับก็ คือ เรื่องที่3ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมนะครับก็ แต่เรื่องนี้แบบว่าคือปิงจะแบบว่ามีความโตขึ้นมาอีกนะเพราะว่าแบบว่าเป็นกัปตันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะเล่นแล้วเหมือนแบบกัปตันขนาดไหนเลยก็ไม่รู้ว่าจะเขินตัวเองขนาดไหนหรือเปล่าแต่ก็พยายามแบบว่าเป็นกัปตันที่ดีที่สุดนะครับผม ก็ ฝากด้วยนะครับ
ครับผม แล้วมีนะครับผมรับบทเป็นริวครับผมก็เป็นนักบาสที่เคย ร่วมทีมกันมาก่อนแล้วก็ออกไปเพราะมีปัญหาบางอย่างครับผมเลยทำให้ต้องออกจากทีมโรงเรียนครับผมแล้วก็ได้กลับมาเล่นกับทีมโรงเรียนอีกครั้งแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อครับผมก็ จริงๆมีเป็น part แบบเป็นพี่ชายด้วยคือพี่น้ำมนต์ ก็อันนี้จะเป็นอีก part หนึ่งเลยที่ไม่ได้อยู่ในโรงเรียน ซึ่งจะเป็น part ที่แบบดุเดือดเข้มข้นกว่าในโรงเรียนแน่นอนครับ
เป็นพี่ชายเฉยๆหรือเปล่าครับ
เป็นพี่ชายดี
พี่ชายเป็นพี่ชายเป็นพี่ชายที่
take care ดีมาก
ใช่ครับ
เอ็นดูเกินพี่ชายไหม
ก็คือถ้าไม่มีผมเขาก็ไม่มีเขาอยู่ทุกวันนี้ประมาณนี้ครับ
ที่เราจะ spoil อะไรหรือเปล่าคะ
<laughs> ให้ติดตามนะไม่ใช่แค่ฝั่งนี้นะครับที่มีเรื่องพันตูฝั่งนี้ก็มีเรื่องพันตูด้วยเหมือนกัน
ครับผมสวัสดีครับผมแฟรงค์ธนสวัสดิ์นะครับรับบทเป็นอะตอมครับในเรื่องนี้ ก็คือตัวอะตอมเนี่ยจะเป็นคอยที่มาทำให้เขาเนี่ยหึงหวงกันแล้วก็เกิดความแบบว่าแสดงออก ทางด้านแบบอารมณ์
เป็นตัวเร่งเหรอเป็นตัวเร่ง
ใช่ครับเป็นตัวเหมือนแบบจุดชนวนให้เขาอะไรเงี้ยครับให้เขาหึงให้เขา
เป็นตัวทำให้เขารักกันเร็วขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่บอกไม่บอกครับไม่บอก
จบแล้วนะอย่าง
ถ้าบอกก็คือจบแล้วนะ
โอเค
แล้วก็มี
เราเล่นบาสด้วยไหมคะ
เล่น เล่นไหม
เอ๊ะ
ครับผม
ครับผมเอิร์ธณัฐวัฒน์นะครับก็ในเรื่องรับบทเป็นเฟิร์สครับเฟิร์สก็จะเป็นคนที่เหมือนเป็นรุ่นน้องของพี่เซนที่สนิทด้วยกันคือในทีมเราเนี่ย จะเหมือนจะโดนยุบไงฮะแล้วก็เลย พยายามทำทุกอย่างเต็มที่เพื่อให้ชมรมอยู่ต่อไปได้ และจริงๆนี่คือใน ทีมของเรายังมีผู้จัดการกับโค้ชนะครับที่ ไม่สะดวก
เอมี่
ก็คือพี่เอมี่กับพี่ชิน
ติดภารกิจ
ติดภารกิจนิดหน่อยเสียดายเลย
พี่กอล์ฟคะพอเป็นเรื่องบาสปุ๊บเนี่ยนึกถึงหน้าน้องมีนก่อน
แบบ
ก็ต้องบอกเลยนะครับพอพี่ได้รับโจทย์จากทางวิวว่าต้องทำซีรีส์วายบาสเกตบอลเนี่ยคิดถึงคนเดียวเลยค่ะก็คือน้องมีนนะฮะตอนนั้นเนี่ยก็เลยพยายามบอกทางเสนอทางวิวไปว่าต้องเป็นคู่มีนปิงนะพี่รู้สึกว่าถ้าไม่ได้คู่นี้พี่ว่ามันเดี๋ยวมันจะแบบการเล่นบาสกลัวจะไม่สมจริงเพราะฉะนั้นจริงๆไม่อยากทำงานเหนื่อยมากอะค่ะเพราะถ้าได้น้องมีนมาเนี่ยเรียกว่า
คุ้ม
คุ้มมากเพราะว่ามีนเนี่ยนอกจากจะตัวเองจะเล่นบาสแล้วนะคะยังต้องสอนบาสคนอื่นด้วยนะคะต้องคอยดูแลลูกทีมน้องๆอะไรเยอะแยะไปหมดเลยก็ต้องขอบคุณน้องมีนด้วยนะคะที่มาช่วยแบบเป็นทุกอย่างให้กองนี้แล้วจริงๆ
คือคนอื่นเนี่ยเล่นเสร็จปุ๊บได้พักแต่น้องมีนเล่นเสร็จปุ๊บต้องอยู่โค้ชให้คนอื่นต่อ
โค้ชให้น้องปิงต่อ
แสดงว่าได้มีนมาช่วยมันก็จะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้มันง่ายขึ้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะพอได้น้องมีนมาทำให้ซีรีส์เนี่ยการถ่ายทำเนี่ยง่ายขึ้นและตัวเขาก็เก่งอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็จะช่วยเราในการถ่ายทำได้ด้วยค่ะ
แล้วก็เรื่องนี้มันเรื่องที่แบบเป็นคนเนิร์ดบาสนะครับต้องเป็นคนที่เชื่อในพลังของบาสจริงแล้วการที่ได้น้องมีนมาเล่นเนี่ยมันช่วยทำให้ shape energy หรือว่า shape บรรยากาศของคนที่แบบรักบาสจริงๆในซีรีส์เรื่องนี้ครับ
อย่างนี้พอแบบถ่ายเสร็จแล้วก็คือกองปิงแข่งบาส
ก็ได้เลยนะคะเพราะตอนนี้น้องปิงก็เก่งบาสแล้วนะคะ ที่เป็นผู้จัดการทีมแล้วกันนะคะ
แต่งตัวมาเป็นลูกบาสวันนี้
ต้องถามเลยว่านอกจากบาสแล้วเราจะมีแบบอะไรที่เป็นแบบว่าตัวของซีรีส์เรื่องนี้บ้าง
ก็คือแน่ๆเลยนะคะว่าบาสเกตบอลที่อยู่ในเรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่บาสเกตบอลในโรงเรียนมัธยมนะคะไม่ใช่เรายังมีบาสเกตบอลที่อยู่นอกรั้วโรงเรียนอีกนะฮะจะเป็นอีกวงการหนึ่งซึ่งทางคุณริวนะฮะน้องมีนเนี่ยไป run วงการพนันบาสเกตบอลด้วย ซึ่งเราก็จะเห็นในตัวอย่างแล้วนะว่ามันจะมีแบบแข่งอยู่ในกรงกลางสายฝนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกโลกหนึ่งเป็นโลกของฝั่งน้องมีนแล้วก็นะน้องน้ำมนต์ก็จะอยู่โลกนั้นส่วนฝั่งนี้ก็อยู่อีกโลกหนึ่งบาสโรงเรียนมัธยมปลายค่ะ
ความแซ่บนะ ในเรื่องของ
มีครับ
อันนี้เราเล่าจบเรื่องหมดแล้วนะคะ
คือจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นซีรีส์วายมัธยมปลายแต่ว่าด้วยความที่เล่าเรื่องอีกโลกหนึ่งด้วยครับก็จะมี part ที่มีความมีทั้งความแซ่บความลุ้นระทึกอะไรต่างๆนานาครับก็ฝากติดตามครบรสแน่นอน
จริงๆแล้วถ้าเห็นจาก teaser แล้วก็ trailer เราจะเห็นว่าแซบไม่แซบอยู่ที่น้องมีนไม่เคยใส่เสื้อเลยนะคะ จริงๆก็
ฝ่าย costume บอกว่าทำงานง่ายมาก
นะครับเพราะว่าก่อนเขาบอกเดี๋ยวจะมีฉากถอดเสื้อนะหันไปอีกทีน้องมีนหายไปแล้วก็จะไปปั๊มอยู่นะปั๊มอยู่ข้างๆฉากตรงนั้น
ฝั่งนี้จะเป็นเหมือนกันหมด
ใช่
ฝั่งนี้ไม่ค่อยใส่เสื้อผ้า
อากาศมันร้อนครับเป็น part อากาศร้อนใช่ครับ part แบบฝนตกอากาศร้อน
ค่ะ
ก็ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับผมแล้วก็ทุ่มเทกับเรื่องนี้มากๆนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ
หนักใจเรื่องอะไรกันบ้างไหมอย่างฝั่งนู้นก็แบบต้อง
หนักใจไหม
เนาะเพราะว่าต้องโชว์
โชว์
มียังหนักใจไหม
อ๋อ ก็ ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นครับเพราะแบบเหมือน
เพราะคนดีอยู่แล้ว
ไม่ได้ดีขนาดนั้นครับหมายถึงว่าก็อยากให้มันเป็นเข้ากับ character ด้วยเพราะ character เราก็ยังเด็กอยู่เราไม่ได้จำเป็นต้องแบบ กล้ามเนื้อต้องดีอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ตาม character ครับ
ครับ
ปิงยังไงพี่ถามหุ่น ผ่านไหมลูก
อะไรนะ
ผ่านไหมหุ่น
คุณผ่านไหม ผมผ่านตั้งแต่เรื่องแรกแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วถามฝั่งนี้อะคะมีแบบว่าเรื่องไหนที่ต้องแบบ ซ้อมกันพิเศษเพื่อเข้าบทเรื่องนี้บ้าง ฝั่งนี้เรียกว่าอะไรอยู่
ก็ซุ่มซ้อมเยอะครับผมก็
เพราะจริงๆมัน ไม่ใช่นักบาสกันมาน้องๆอันนี้ก็นักบอลอันนี้ก็นักบอล ใช่ไหมนี่ก็เตะบอล
อ๋อหมายถึงว่าซุ่มซ้อมนอกเรื่องอะไรเงี้ย
ซุ่มซ้อม
อ๋อแบบฝึกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ฝึกซ้อมบาสกัน
อ๋อก็ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็
ไม่ต้องฟิตหุ่นแค่ซ้อมบาสอย่างเดียว
ก็เนี่ยผม
ฝากกัน
ซ้อม
เขาสอนบาสเป็นไง
ทำงานหนักขึ้นนะที่เรา
ก็
ดุไหม พี่มินดุไหม
ไม่ดุครับไม่ดุครับก็ สอนแล้วแบบว่า ได้แบบอะไรเงี้ยแบบทำได้อะได้ภาพสวยอะไรอย่างเงี้ย
แต่น้องแฟงต้องซ้อมนอกรอบก่อนมาเข้าทาง
ใช่ครับคือผมค่อนข้างซ้อม รอบนอกไปด้วยแบบว่าต้องไปหัดแบบว่าพื้นฐานบาสแรกๆเลย พอไปในหน้าเซตปุ๊บก็จะมีพี่มีนคอยมาช่วยแบบว่าเฮ้ยท่านี้ต้องเป็นประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าพี่มีนก็ ถนัดเก่งเรื่องนี้มากก็คือแบบคอยช่วยทุกคนในกองเลย
ผมก็เหมือนกันครับก็ไม่มีพื้นฐานบาสเลย ก็ได้พี่มีนครับคอยช่วยทำให้เวลาถ่ายทำง่ายยิ่งขึ้น
ใช่
เมื่อกี้น้องสามคนนี้เป็นไงคะ skill บาสหลังจากที่ถ่ายเสร็จแล้ว
ก็ด้วยความที่เหมือนพื้นฐานเป็นนักกีฬาแล้วด้วยแล้วยิ่งเป็นผู้ชายด้วยครับผมก็เลยรู้สึกว่าสอนง่ายครับแล้วน้องแบบ enjoy ในการเล่นบาสกับมีนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ใครเก่งสุดคะใครเก่งสุด
เท่ากันปะเท่ากันปะ
ปิงไหม
ให้คะแนนลำเอียงได้
อ่ะ ให้ใครดี
ให้ใครดีอ่ะ
ก็ถ้าสมมติว่าให้ชูดอะให้
คือถ้าที่เห็นในหนังพี่ต้องบอกต้องนิดนึงว่าเห็นในหนังที่ปิงชุดดีๆสวยๆเนี่ยนะคะเพราะว่าปิงเขาไม่ยอม ถ้าเขาชุดไม่ลงเขาจะไม่ยอมให้เลิกถ่าย
อันนี้จริง
ขออีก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 จนแบบปิงคะพี่แบบว่าจะเลิกกองแล้วขออีกขออีกเอาจนได้ครับเอาจนได้
ไม่ได้แข่งเอเชียนเกมนะคะ
เขาไม่ยอมค่ะเขากลัวเดี๋ยวเขาชุดไม่สวย
ให้น้องมีนน้องปิง
กับพี่โยฝาก
ค่ะ
เพราะว่าจะวันนี้ได้ดูแล้ว EP
ก็คงต้องฝากนะฮะการที่เรารู้สึกว่าซีรีส์เรื่องหนึ่งเนี่ยจะดังได้จะปังได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่นักแสดงเล่นดีหรือว่า production ที่เต็มที่เราต้องฝากกำลังใจจากพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนแฟนคลับทุกคนด้วยนะคะว่าที่รู้นะคะว่าเราก็อยากให้ซีรีส์ของเราปังแต่มันจะปังได้มันไม่ใช่แค่เราคนเดียวมันก็ต้องอยู่ที่ทุกคนด้วยก็ฝาก The Rebound Series นะเกมนี้เพื่อนายไปด้วยนะคะ
ครับ เป็นขออนุญาตเติมนิดนึงเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกที่ของไทยนะครับที่ออกอากาศครั้ง week ละ2 EP ติดเป็นเรื่องแรกในประเทศไทยนะครับก็คือจะได้ดูกัน week ละ2 EP เต็มอิ่มนะครับ6 สัปดาห์เท่านั้นนะครับที่เราจะได้มีความสุขกับ The Rebound Series ครับขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวขอมินปิงคู่นะคะ
<laughs>
พี่จ๋าหนึ่งขอ
มินปิง
ค่ะ
ไม่เดี๋ยวเขาถ่ายรูปก่อน